นั่นแน่ เล่นหูเล่นตาครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับผม สวัสดียามเย็นครับผม ตอนนี้นะครับ พวกเรานะครับก็อยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็มาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็เวลายามเย็นครับ ก็จะนำพาลูกๆนะครับ ไปกินน้ำอาบน้ำนะครับ แล้วก็ได้พักผ่อนนะครับ
เอาลุก ลุกขึ้นลุก
ก็น้องคุณทองนะครับ น้องคุณทองก็ ไปกินน้ำแล้วนะครับ ไป
มา
ไปลูกไป
มาเลยมามา มาเร็ว
ก็ตรงนี้จะเป็นน้ำห้วยนะครับ น้ำจากธรรมชาติ
เอาต่อ โอ้โห
อาบน้ำกินน้ำพักผ่อนครับ
เอานี่
ก็ส่วนพี่ขุนนะครับ กับแม่พังวาสนาก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู อาบน้ำครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสร็จแล้วคุณทอง ไปลูกจับหลัก
อ๋อนี่ เดินขึ้นมากันเลยนะ เดี๋ยวมากินน้ำก่อน
บรรยากาศดีมากครับแม่ๆตรงนี้ เป็นห้วยนะครับ อย่าลงไปเด้อลูก ลงแล้วไม่ขึ้นนะคุณเสร็จล้านนี่
ตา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  เอานี่ เอานี่นะ เอา เอานี่ เอาเอาเอา
ก็เดี๋ยวเราก็จะทัวร์ไปเรื่อยๆนะครับแม่ๆจนกว่า อาจจะถึงวันที่สองนะครับเพราะว่าวันที่สองเราจะมีงานอยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษครับ อยู่ที่อำเภอโนนคูนนะครับวันที่สองแล้วก็จะไปต่อกันที่ จังหวัดอุบลนะครับ อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ วันที่ยี่สิบสองนะครับ
ไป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 
อย่าเล่นอย่าเล่นลูก
เอา
ก็มีนะครับมีแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับผม มา ดูลูกๆเต็มเลยครับผมนู่น ฝั่งนู้นนะครับ ลูกชายเราฮอตมากครับ มีชาวบ้านและเด็กๆนะครับมาดูเต็มเลยนะครับ นะครับหมุนมาฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกชาย ลูกชายคนเล็กนะครับ กินหญ้าครับ หันไปหาพี่ขุนกับแม่ฟังวาสนาครับ พี่ขุน พี่ขุนครับ นี่พี่ขุนครับ พี่ขุนรูปหล่อ ตัวดำมากครับแม่แม่ ลูกชาย ดูก้นดูก้น อันแน่ เล่นหูเล่นตาครับ เดี๋ยวไปหาแม่พังวาสนานะครับ ก็มีคนมาดูนะครับแม่แม่ มีคนมาดูเต็มเลยครับ มาดูลูกๆเรา แม่วาสนา แม่วาสนา นะครับ แม่วาด โยก โยกครับ นะครับผมเราก็ มาถึงนะครับ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับแม่แม่ นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นการ นะครับ เดินทัวร์นะครับ ในหมู่บ้านไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าถึงวันที่จะแห่งานเนาะ นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม มาให้กำลังใจนะครับ ครอบครัวสามขุนเสมอมานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ